สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hisense Official Thailand นะครับ วันนี้ Hisense Talk EP สาม นะฮะ กลับมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับ Hisense กันเช่นเคยนะฮะ เอาละครับ วันนี้อยู่กับคุณไนท์นะฮะ ที่จะมา อาตอบคำถามนะฮะ ที่ผมเองก็มีความสงสัยอยู่เช่นเดียวกัน วันนี้ก็เลยมานั่งคุยกันแบบชิลๆ เป็น feel เหมือน podcast กันนะฮะ สวัสดีคุณไนท์ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับตัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คล้ายๆเรื่องการเข้าใจผิดในตัวสินค้าใช่ไหมหรือว่าการอะไรเลย
อ่า อะไรอย่างนั้น เพราะจริงๆเหมือน อี พี ที่แล้วใน อี พี สอง เนี่ย ก็หลายๆคนก็เราหยิบเอาคำถามของเอ่อคุณผู้ใช้คุณลูกค้าเนี่ยนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเอามาตอบกัน มา มา มาตอบในคลิปที่แล้วกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันก็อ่ามีปัญหาการใช้งานหรือมีความเข้าใจผิดในหลายๆเรื่องที่บางคนอาจจะคิดไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็เลยอ่ามานั่งคุยกันดีกว่า เผื่อที่จะทำให้อ่าการใช้งานหรือความเข้าใจผิดแบบผิดๆจริงๆนะ หลายคนเพราะว่าช่วงทุกวันนี้เนี่ยมันมีอ่าข้อมูลที่หลากหลายใช่ไหมฮะ ที่ที่เอ่อคุณลูกค้าเองแน่นอนว่าก่อนซื้อในช่องทางต่างๆ พวกเพจ Facebook หรืออะไรเงี้ย แล้วอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในการที่เฮ้ยสินค้าเราไม่ดีหรือเปล่าหรือใช้งานถูกต้องไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็มีหลากหลายคำถามหลายๆประเด็นที่จะมาพูดคุยกันนะฮะวันนี้เริ่มต้นกันที่ข้อแรกครับ จริงไหมครับที่เขาบอกว่าถ้าซื้อแอร์ขนาด บี ที ยู ที่ใหญ่กว่านะฮะขนาดห้องเนี่ยนะฮะหรือขนาดที่จะใช้ในบ้านเนี่ยมันจะกินไฟเยอะและแอร์เสียเร็ว อันนี้ก็คือประเด็นเป็นเป็นเรื่องของเวลาจะซื้อแอร์
อืม โอ้ใช่ใช่
เราต้องซื้อให้มันเขาเรียกว่าอะไรซื้อให้มันพอเหมาะพอดีกับห้องไหมหรือถ้าซื้อใหญ่ไปได้ไหมเพราะบางคนอยากได้ความเย็นอยากเย็นเยอะๆก็เลยซื้อเครื่องใหญ่ไปอะไรอย่างนี้หรือแล้วมันจะทำให้กินไฟหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่เรื่องที่ตัวถามตอนบ่ายใช่ไหมว่าตัวจะไปซื้อแอร์แล้วมี
อ่า
เอ่อเจอไปเจอพนักงานขายแจ้งว่าคือขนาดห้องตัวเหมาะกับหมื่นหกแต่ตัวใจอยากได้ไฮเซ่นหมื่นแปดก็เลยกังวล
ครับครับ อืม ครับ อ่าใช่
คล้ายๆอาจจะมีหลายๆท่านที่กำลังจะไปดูแอร์แล้วเกิดเคสคล้ายๆเหตุการณ์คล้ายๆที่ตัวต้องแจ้งอย่างนี้ครับมันมีหลายท่านเข้าใจผิด
อืม ครับ อืม
อยู่นะครับมีหลายๆท่านเข้าใจผิดอยู่ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นในส่วนของแอร์รุ่นเก่ารุ่นเก่าที่เป็นระบบธรรมดาที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์
อืม ครับ อืม
โอเคอันนั้นน่ะถูกที่ว่าต้องใช้ไม่เกินขนาดห้องไปประมาณพันสองพัน
อืม
บี ที ยู ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกินมากๆเนี่ยอาจจะกินไฟเยอะแอร์ตัดเร็วเสียเร็วอันนั้นอาจจะมีผลอาจจะเป็นไปได้
อืม อืม อืม
นะฮะอันนั้นพูดถึงแอร์รุ่นเก่าเลยเป็นคือมันเป็นความรู้ ตั้งแต่หลายปีก่อน
ครับ
อ่ะแต่ตอนเนี้ยแอร์ทุกวันนี้ในท้องตลาดเนี่ยเป็นระบบอินเวอร์เตอร์หมดแล้ว
อืม
เป็นอินเวอร์เตอร์หมดแล้วฉะนั้นในเรื่องของการตัดไฟเร็ว
อืม
การทนในการกระแสไฟตกไฟกระชาก หรือว่าในเรื่องของการเปิดนานๆหรือบี
อืม
ที ยู ใหญ่กว่าขนาดห้อง ตัวนี้แทบจะไม่มีผลกับเรื่องนี้เลย
อืม
อย่างที่ตัวถามเราว่าขนาดห้องตัววัดได้ประมาณ น่าจะต้องถ้าเป๊ะๆเนี่ยต้องประมาณหมื่นห้าหมื่นหกถูกไหม
อืม
อ่าแล้วคราวนี้ตัวอยากได้หมื่นแปด
อืม
หมื่นแปดไฮเซ่นเพราะตัวก็ไปดูมาแล้วชอบ
อืม
ตัวก็เลยไม่กล้าซื้อ
อืม
กำลังจะบอกว่าใช้เลยใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวหมื่นแปดเนี่ยแม้ว่าจะใหญ่กว่าขนาดห้องถึง สามพัน
อืม
บี ที ยู แล้วก็ตามแต่ว่าด้วยระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ที่แบบว่าใช้งานเนี่ยยิ่งเปิดยาวๆเนี่ย
อืม อืม
แรงเสียดสีหรือการทำงานคอมเพรสเซอร์รอบจะค่อยๆเบาลงเบาลงเรื่อยๆ
อืม
เสียงก็จะเงียบลง
อืม
ข้อดีที่หนึ่งเลยคือกินไฟน้อยมากนะครับ
อืม
ข้อดีที่สองเลยคือมอเตอร์หรือคอมเพรสเซอร์เนี่ยทำงานเบาลงไม่ได้ทำงานหนักทำงานน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆตามระยะเวลาที่เราเปิดนั่นหมายความยิ่งเปิดนาน
อืม อืม อืม
ยิ่งประหยัดไฟยิ่งเปิดนาน
อืม
ยิ่งถนอมแอร์นะ
อื
งงไหมเพราะว่าทุกคนอาจจะมองเข้าใจว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ายิ่งเปิดนานยิ่งเสียเร็ว
ครับ
สำหรับอินเวอร์เตอร์ไม่ใช่ฮะยิ่งเปิดนานยิ่งถนอม
อืม
เพราะว่ามันจะเดินรอบต่ำลงเรื่อยมันจะเป็นการ energy save ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
และที่สำคัญมันทำให้เย็นเร็วด้วย
อ่า
การที่เราไปซื้อพอดีขนาดห้องเป๊ะจนเกินไปหรือ
อ่า
เหลื่อมล้ำนิดนึงอ่ะกว่ามันจะไล่ความร้อนอุณหภูมิสูงๆที่อยู่ในห้องออกไปเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างที่นาน
ครับ อืม
นานแต่ถ้าเกิดเราซื้อ บี ที ยู ที่ใหญ่กว่าห้องขึ้นมา
อืม
ประมาณนึงหรือว่าเนี่ยสามสี่พันห้าพัน บี ที ยู เนี่ย
อืม
เปิดไม่เกินห้านาทีสิบนาทีเย็นฝับเลย
อืม
แล้วไม่ต้องกลัวแอร์จะตัดเร็วด้วย เพราะอย่างที่ผมบอกอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ทำงานแบบระบบธรรมดาที่ว่า
ครับ
อุณหภูมิได้ปุ๊บตัด
ครับ
ตัดพอความร้อนมาเปิด
อืม
คอมเพรสเซอร์ทำงานใหม่ อันนั้นโอเคใช่เสียเร็วแต่อินเวอร์เตอร์ของเรา
อืม
พอได้อุณหภูมิปุ๊บเขาก็จะเลี้ยงเลี้ยงเพราะของเรามี
อืม
iField
อืม
iField พอตัวกดปั๊บเนี่ยมันจะล็อกเลยว่าตัวต้องการอุณหภูมิที่
อืม
ยี่สิบสี่ องศา
ครับ
มันจะล็อกเลย
อ่า
รีโมทตัววางไว้ใกล้ตัวปั๊บมันจะจะเย็นตัวก็จะเย็นอยู่งั้นตลอดที่ตัวเปิดเลย
อ่า ครับ อ๋อ
ฉะนั้นไม่มีผลครับไม่ต้องกังวลนะ
อืม
ทนมากเพราะว่าอย่างยิ่งกระแสไฟเนี่ย เรารองรับเรื่องไฟตกไฟกระชากแรงค่อนข้างกว้างกว่าแอร์ทั่วไปอยู่แล้ว
อืม อืม
ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยครับ
งั้นก็งั้นก็แปลว่าก็คือเอ่อถึงแม้ว่าเราจะมีห้องไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ยังไงก็ได้ก็คือเอ่อถ้าคุณไหวที่จะซื้อตัวบี
ครับ
ที ยู เยอะๆ
ใช่
ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการกินไฟ
ถูก
หรือการใช้งานที่เอ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าเอาเป็นความเหมาะสมพอดีไม่เหลื่อมล้ำกันมาก ไม่ใช่แบบว่าวัดมาใช้
อ่า
เก้าพัน บี ที ยู หมื่น บี ที ยู พอแล้วไปซัด
เออ
หมื่นแปดพัน สองหมื่นสี่ อันนั้นก็เกินไป
อ่า
อันนั้นมันก็เยอะเกินไป
อ่าอ่าก็สมมุติว่าเออก็คือถ้าไม่มั่นใจว่า เอ้ย ห้องเราก็ดูว่าใหญ่แล้วนะ
ครับ
งั้นก็ซื้อตัวใหญ่ไปก็ได้
ใช่
อ่าหรือว่าถ้ารู้สึกว่าเออมันกำลังพอดีอะไรอย่างงี้ถ้าเรามั่นใจในตัวระยะอ่าขนาดห้องเนี่ยก็ก็ก็ซื้อไซส์ที่พอเหมาะได้
ถูกต้องครับ
อ่ามากอ่าซื้อเกินไปดีกว่าซื้อน้อยกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าอันนี้อาจจะเสริมนิดนึงบางทีลูกค้าบางท่านหรือบางกลุ่มเนี่ยอาจจะมีติดตามพวกเพจหรือติดตามในพวกบทความอะไรแล้วเขาจะมีพวกเว็บในการวัดขนาด
อ่า อืม อืม
บี ที ยู ว่าในพื้นที่ต่อตารางเมตรเนี่ยใช้เป็นกี่
อืม
บี ที ยู ต่อชั่วโมงอุณหภูมิเท่าไหร่อันนั้นอ่ะมันละเอียดเกินไปสำหรับที่จะใช้ในบ้าน
อืม
อันนั้นผมแนะนำว่าถ้าจะวัดอย่างนั้นน่ะส่วนใหญ่เขาใช้ในพวกสำนักงาน
อืม อืม
งานราชการที่คนอยู่เยอะๆอยู่กันสิบยี่สิบคนอยู่ทั้งวันทั้งคืน
อืม อืมอืม
แต่ที่อยู่ในบ้านเต็มที่ก็อ่ะครอบครัวใหญ่เจ็ดคนบางไปทำงานกว่าจะกลับบ้านมันไม่ไม่จำเป็นที่ต้องเราต้องไปลง
อืม
detail อะไรขนาดนั้นื
อ
นะครับ อาจจะเพื่อให้ให้บางคนเข้าใจว่าอุ้ยบางคนไม่รู้เนาะบางคนไม่มีความรู้เลยแล้วไปเจอคนที่โอเคความรู้แน่นแหละ
ม ครับ
แล้วอาจจะเอาข้อมูลนี้อัดมาอัดมาแต่บางสิ่งบางอย่างมันเกินความที่เราจำเป็นต้องรู้เพราะเรามาใช้ในบ้าน
อืม
เราไม่จำเป็นที่ต้องแบบโหมันต้องขนาดนั้นขนาดนี้ต้องเป๊ะๆขนาดนั้นไม่จำเป็นฮะ
อืม อืมอืม
อ่า อันนี้เคลียร์เนาะ
อันนี้เราอ่ะโอเคงั้นตัว บี ที ยู ขนาดเรารู้กันไปแล้ว แล้วถ้าตอนนี้ถ้าจะซื้อตัวเครื่องปรับอากาศของ Hisense ตอนนี้
ครับ
มันมีตัวไหนที่น่าโดนบ้าง
ถ้าเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะ เหมาะกับสภาพอากาศตอนนี้คือตัว
อืม
ที จี
ที จี เลย
มีหมื่นแปดพอดีเลยที่ตัวกำลังเล็งที่ตัวกำลังจะไปซื้อเลย
อ่า
เพราะ ที จี มันนอกจากจะฟอก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วที่ฝุ่นกำลังเยอะๆตอนนี้
ครับ เออ
มันยังมีตัวไฮนาโน
โอ้
ที่ในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคพวกโควิด
ครับ อืม
เอช ไฟ เอ็น วันเชื้อไข้หวัดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เป็นการเหมือนน้องๆ สามารถฟอกอากาศทำให้อากาศโอโซนในห้องเนี่ยบริสุทธิ์อีกชั้นหนึ่ง
อืม
เพราะมันจะเป็นการปล่อยประจุขั้วบวกขั้วลบค่อนข้างถี่ขึ้นเพื่อดักจับ
อืม
สิ่งฝุ่นสิ่งสกปรกฝุ่นละอองเชื้อโรคน้ำลายอะไรพวกนี้ที่ลอยในอากาศได้ด้วย
อืมอืม
และที่สำคัญมันเพิ่มฟังก์ชันในตัว
อืมอืม
Connect Life ด้วย
อ๋อ
ตัวสามารถที่จะ Connect มือถือได้ทั้งระบบ Android และ iOS เลยนะครับ
เออ เออ
สามารถที่จะตั้งโปรแกรมการใช้งานตั้งเวลาตั้งอะไรได้ด้วยเช็คอะไรได้เลยค่อนข้างง่ายๆ
เออ
easy เลย
อ๋อ
บางทีกลับงานมาเหนื่อยๆตัวถึงบ้านตัวสั่ง
ครับ
Connect Life เปิดรอเลยนะ
ครับอืม
กลับไปอาบน้ำเย็นสบาย
อืม
อ่าไม่ต้องแบบมาคอยเปิดรออะไรเลยตัวนี้ก็คือจะดู
อ่า
High End และ Premium ขึ้น Advanced ขึ้นมา
เออ ก็คือเหมาะเหมาะในช่วงยุคใหม่แบบนี้
ใช่
อ่ามีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพว่างั้นเถอะ
ใช่ แล้วประหยัดไฟมากด้วยตัวนี้
อ่า อ๋อ
ประหยัดไฟมากด้วยทั้งในส่วนของฉลากเบอร์ห้าที่มีไอ้นี่ก็ดีนะครับ
อืม
มีค่าเซียก็ดี ตัวนี้ประหยัดไฟเยอะมาก
อืม
แนะนำเลยตัวนี้แนะนำเลย
อืมเพราะอย่างที่บอกกันไปว่าเป็นมีอินเวอร์เตอร์นี่คือหัวใจหลักที่ทำให้อ่าเครื่องทำงานเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดไฟด้วย
ใช่ครับ
อินเวอร์เตอร์ของ Hisense เนี่ยแตกต่างยังไงบ้างครับมันมีจุดเด่นไงไหม
จุดเด่นของอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราจริงๆเราได้คำนิยามว่า expert
อืมอืม
inverter เลย เพราะว่าหนึ่งนะครับ นอกจากว่าเราประหยัดไฟแล้วเนี่ย
อืม
การทำงานรอบต่ำแล้วเนี่ยคือ สามารถทนต่อที่ผมบอกเลยแรงดันไฟฟ้าหรือไฟตกไฟกระชากได้แรงค่อนข้างสูงมาก
ครับ อ
เพราะอย่างไฟืบ้านสูงสุดมัน
ม
สองร้อยยี่สิบ
ครับ
สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ โวลต์ แต่ของเราสามารถทนมันเหวี่ยงไปถึงกระชากไปถึง
เออ
สองร้อยหกสิบสี่ โวลต์ได้เลย
อ๋อ ถ้าสมมติถ้าไฟกระชากไปอย่างนี้คือมันก็ยังทำงานได้อยู่
ถูกต้องครับหรือแม้ว่าไฟตก
อ๋อ
ไฟตกของเราถ้าทั่วไปมัน ร้อยยี่สิบ
อืม
ร้อยยี่สิบ ปกตินะ ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ
อืมครับ
แต่เราสามารถไปถึง ร้อยสี่สิบ
อ
ลงไปได้อีก ฉะนั้นไฟตกไฟกระชากเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีผลกับไฟเราค่อนข้างปลอดภัย
ืม
และอินเวอร์เตอร์ของเราถามว่าทำไมเป็น
เออ
Expert เพราะเราใช้ตัว
อืม
outdoor หรือ compressor เป็นตัว start สั่งงาน
อืม
ข้อดีคืออะไรฮะ เวลาเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ไฟตกไฟกระชากไฟไหม้เสีย อันตรายทุกอย่างจะเกิดภายนอกจะไม่เป็นอันตรายกับผู้ใช้
อืม ครับ
อ่า นี่คือคำนิยามของ Expert Inverter นั่นเอง
นะเป็น Inverter Expert นะฮะสำหรับเอ่อตัวเครื่องปรับอากาศของ
ใช่
Hisense นั่นเองนะครับ ที่หลายๆคนก็เดินผ่านตามห้าง หรือแหล่งจำหน่ายต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เห็นอยู่แหละเนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
ถ้าจะให้ดีตอนนี้มันเรื่องของ พี เอ็ม ที่มากลับมาอีกแล้ว อะไรอย่างนี้ใช้เป็นตัว ที จี Series เนี่ยอ่าก็น่าจะค่อนข้างที่จะน่าจะตอบโจทย์มากกว่าในเรื่องของการฟอกอากาศ
ถูกต้องครับ
ถึงแม้ว่าเราไม่มีเครื่องฟอกอากาศ แต่ว่าเราก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นการทำงานแทนเครื่องฟอกใช่ไหม
ใช่ครับ มันเป็นแค่เหมือนว่าตัวช่วยเสริมเป็น option เสริมดีกว่าใช้คำว่า
อืม
option เสริมที่ว่าช่วยในกรองฝุ่นหรือฟอกอากาศให้ดีกว่าเดิมในระดับหนึ่งแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ดีเท่าเครื่องฟอกอากาศเลยไหมก็มันก็เป็นไปไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหมฮะ อันนี้มันเป็นแค่เหมือน option เสริมที่เราเสริมเข้ามาให้ลูกค้าเฉยๆเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ได้ใช้งานประสิทธิภาพคุ้มค่าดียิ่งขึ้นตามสโลแกนเราอยู่แล้ว
อืม อืมอืม เพราะว่า
นะครับ
เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ย น่าจะมีเครื่องฟอกอยู่แล้ว แต่ว่าตัวแอร์ที่ทำงานได้ได้ได้เต็มที่แล้วมีแบบพวกฟังก์ชัน add-on ขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเนาะ
ใช่
เพราะว่าต่างอันต่างต่างเครื่องมือเนี่ยมันก็มีหน้าที่ของมัน แอร์จริงๆแล้วก็ทำหน้าที่ในการทำให้อากาศบริสุทธิ์ หน้าที่ของมันคือทำให้เย็น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เป็นเครื่องปรับอากาศ
แล้วมันแล้วมันก็เออตามชื่อเลย เครื่องปรับอากาศ
ใช่ ถูกต้อง
ปรับจากร้อนให้เป็นเย็น หรือปรับจากเย็นให้เป็นร้อน
ใช่ครับ
คือถ้าอยู่เมืองนอกก็คือเออเป็นฮีเตอร์อย่างนั้นใช่ไหม
ถูกฮะ
แต่ทุกวันนี้มันก็มันอยู่กับอากาศอ่ะ ผู้ผลิตเองก็เออเสริมใส่ต่างๆ เทคโนโลยีเข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่ ตามสโลแกนเราเลย Go Tech and Beyond
อืม gotechandbeyond คือเรียกว่าล้ำล้ำไปอีกอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็คือลูกค้าจะคำว่าต่อไปนี้นะฮะคำว่า Hisense เนี่ย Hisense ใช่ไหม
ไฮเซ่น
Hisense เนี่ยนะฮะ ต่อไปนี้ลูกค้าได้ยินชื่อ Hisense หรือได้ยินโลโก้ Hisense ลูกค้าจะไม่ได้ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าตามโจทย์
อืม
ตามใจที่ลูกค้าต้องการ แต่ลูกค้าจะได้นอกเหนือจากความคาดหมายลงไปอีก
อืม อืม ก็เรียกว่า beyond ไปอีกนะเออ
อย่างแอร์เราคาดหวังแค่ต้องการปรับอากาศ แต่เราได้น้องๆเครื่องฟอกในตัว
เออ
เราได้ Connect Light ใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เรา
เออ เออเออ เออ
พยายามให้ลูกค้า
อ่า อ่านะก็ก็ถือว่า เออก็ก็ก็เข้าใจมากขึ้นนะสำหรับเรื่องของเครื่องปรับอากาศที่เออเราอาจจะไม่ได้ไปเคลมถึงแบรนด์อื่นแต่ว่าณทุกวันนี้คือเทคโนโลยีมันก็จะมีประมาณนี้
ใช่ครับ
อ่า
จริงๆแบรนด์อื่นก็มีเทคโนโลยีที่คล้ายๆกันที่ตอบโจทย์ลูกค้าดีทุกทุกแบรนด์นะครับแต่ขึ้นอยู่ว่าเราชอบแบบไหนเราชอบอะไรคือมันมีหลายๆปัจจัยรองรับในส่วนของโปรโมชั่นส่วนของเอ่อการทำงานวัสดุภายในอะไรอย่างนี้นะครับแต่อย่างของเราเนี่ยผมก็กล้าการันตีของเราเป็น
อืมอืม อืม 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 อืมอืม
copper ร้อยเปอร์เซ็นต์ทองแดงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้ผสมดีบุกเลย
อืม ครับ
ซึ่งความทนทานการทนต่อความร้อนก็ดีกว่านะครับแล้วก็เคลือบสารอย่างตัว
อืม
ที จี ก็เคลือบ Golden Fin ทนทานป้องกันสนิม
เป็นโกฟินด้วยเนาะอืม
อ่าเป็นป้องกันสนิมป้องกันปัสสาวะสัตว์นะครับป้องกันสิ่งสกปรกไปก่อนแล้วก็ทำให้ทนทานด้วยเพราะล้างออกง่าย
อืมอืม อืม อืมอืม
อ่าของเราก็จะมีดีหลายด้านแต่ว่าลูกค้าก็ลองชั่งใจได้เพราะตอนนี้
อืม อืม
ได้เปรียบผู้บริโภคได้เปรียบอยู่แล้วมันมีให้เปรียบเทียบหลายแบรนด์ลูกค้าก็สามารถเปรียบเทียบชั่งได้เลย
อืม อืม ครับ
เพราะของเราเน้นคุ้มค่านะครับราคาสมราคานะครับคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าอยู่แล้ว
อืม เอ๊ะเรื่องอย่างนี้เรื่องของแบบว่าถ้าซื้อแล้วอันนี้คือก็จะมีช่างมาติดตั้งปะ
มันอันนี้ต้องแจ้งว่าแล้วแต่ช่องทางจำหน่ายบางที่อาจจะขายแอร์ราคาโปรโมชั่นพิเศษมากแต่ว่าไม่ได้รวมติดตั้ง
เออ อ๋อ
ก็มีหรือว่าบางที่ซื้อพร้อมติดตั้งฟรีก็มี
อืมอืม
ลูกค้าก็ลองเปรียบเทียบดูว่าเอ้ยถ้าถ้าผมติดตั้งฟรีราคานี้ถ้าถ้าหาช่างติดตั้งเองหาช่างมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายปัจจัยเพราะบางทีเรา
อืม
ลองลูกค้าที่แบบต้องการเชื่อถือได้เนี่ยอาจจะซื้อตามห้างเพราะว่าบางทีเขามีโปรโมชั่นมีห้างมีช่างประจำของเขามาทำให้ซึ่งเวลาเกิดปัญหาจากการติดตั้งก็สามารถเคลมตามได้
อืม ครับ อืม เออ ครับ อ๋อ
หรือถ้าเกิดว่าใครติดตั้งเองเป็นหรือมีช่างที่ไว้ใจได้ก็อาจจะซื้อราคาเครื่องเปล่าไปหาช่างติดตั้งเพื่อ
ครับ อืม
save cost ก็ได้ อ่ามันมันก็จะแล้วแต่
อืม อ่าก็เรียกว่าเอ่อมีหลากหลายช่องทางให้ได้เลือกซื้อเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เอ่อ วันนี้ดูคลิปไปแล้วก็น่าจะได้คำตอบในใจ หรือเขาเรียกว่าคลี่คลายสิ่งที่อยู่ในใจของคุณไปประมาณหนึ่ง
แล้วคุณตัวสบายใจแล้วใช่ไหม
สบายใจเพราะจริงๆผมผมก็ดูมานานดูมานานแล้วก็แบบเอ๊ะ อะไรดีเพราะว่ากำลังกำลังจะต้องเอ่อทำบ้านใหม่อะไรอย่างนี้แล้วผมก็เลยมอง
อ๋อทำ
มองเรื่องของเครื่องปรับอากาศอะไรอย่างนี้
เรือนหอให้เจ้าสาวใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับผม
เนื้อหอมเพิ่งแต่งงานมาด้วย
อ่าใช่ใช่
จัดเลยฮะจัดเลยครับ
ใช่ใช่อะไรอย่างนี้เพราะก็น่าจะดีนะครับ
อืมแล้วก็เคยได้ยินไหม
อืม อืม
ที่บอกว่าถ้าซื้อทีวี
อืม
จอใหญ่เกินไปแล้วมันจะเสียสายตาบ้าง
อืม อืม
มันจะ ดูแล้วตาเบลอตาเสีย
อ่าอันนี้ก็ใช่อืม
ล้นพื้นที่มั่งกินไฟเยอะอีกแล้ว
อืมอีกแล้วเออเออเออ
กลับมาอีกแล้วจอใหญ่กินไฟเยอะอีกแล้ว
อืม
หรือเสียเร็วอีกแล้ว
อืม
อันนี้ผมก็บอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดเหมือนกัน
อ
คือจริงๆมันจะไม่เชิงผิดหรอกคือมันเป็นความเชื่อรุ่นสู่รุ่นมากกว่าเพราะว่าถ้าสมัยก่อนถ้ายุคเริ่มต้นที่มีทีวีจอขาวดำหรือจอสีมันเป็นจออ้วนๆใหญ่ๆเนาะเป็นจอซี
ืม อืม อืม อ่าเป็นตู้อะไรอย่างงี้นะอ่าอ่า
เป็นจอซี อาร์ที เป็นจอแฟลตทีวีซึ่งมันจะเป็นจอใหญ่ๆที่ใช้หลอดภาพใหญ่ๆ
อืม อืม
มันยิ่งใหญ่ยิ่ง ยิ่งกินไฟเยอะยิ่งยิ่งสว่างเยอะยิ่งแสบตายิ่งอะไรแล้วพอ
ครับ อืม
มันก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วมันก็มีพลาสมาพลาสมาเนี่ยก็เมื่อก่อนก็ฮิตมากนะจอหนึ่งเนี่ยเป็นแสนเลยนะ
อืม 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 โอ
อย่างพวกแบ้รนด์ญี่ปุ่นมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหแต่ชัดจริง
เออ เออ
เครื่องหนึ่งเนี่ยมีหลักหกเจ็ดหมื่นเป็นแสนเลยนะ
เออ เออ หนักหนักด้วยนะ
จอเบลเลอร์ หนักด้วยแล้วมันจอกระจกด้วยนะฮะแต่ว่าเป็นจอก๊าซซึ่งมันก็ร้อนตามตามชื่อมันเป็นจอก๊าซพลาสมาเนาะพลาสมาเป็นจอก๊าซมันเป็นก๊าซเฉื่อยมันก็จะร้อนแล้วก็จะกินไฟเยอะมาก
เออ เออ ครับ อืม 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 อืม
แล้วก็ถ้าเกิดซื้อใหญ่เกินไปโอเคอาจจะทำให้ตาแบบพร่าได้ดูนานๆแล้วมันอาจจะปวดตาเสียสายตาได้
อืม อืม
อันนี้จริง
อืม
อันนี้จริงแต่ว่าณตอนนี้เมื่อ
ครับ
ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้วนะฮะจนมาถึงตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้
อืม ครับ
เราได้ใช้เทคโนโลยีเราไอ้พวกนั้นน่ะเราไม่ได้ใช้กันแล้วเราใช้เป็นพวก
อา
แอล อี ดี
เออ
เอ่อ Fluorescent Dimming
เออ
โอ แอล อี ดี
เออ
Quantum Dot
ครับ
อ่าเราใช้แบบนี้กันแล้ว
อืม
ซึ่งมันจะเป็นจอที่ว่าเล็กมากแสงออกมาน้อยมาก
ครับ
เป็นคือเทคโนโลยีที่เราพัฒนาเนี่ยให้กำเนิดหนึ่งให้กำเนิดแสงตัวเองก็ได้หรือบางเทคโนโลยีก็หลอดเล็กมากแต่ว่าให้ความสว่างและสีสันสดใส
อืม อืม อืม
การกินไฟน้อยมากฉะนั้นไอ้เรื่องว่าซื้อไปจะใหญ่เกินไปเสียสายตาดูนานๆปวดตากินไฟเยอะเสียเร็วไม่มีเลย
อืม อืม อื
เพราะว่าอย่างของเรามันมี
ม
Full Dimming มันสามารถเปิดปิดหลอดแยกอิสระได้ทั้งจอฉะนั้นฉากที่ไม่ต้องใช้แสงมันก็ดับ
อา อืม อา
ฉากที่ใช้แสงมันก็เปิดฉะนั้นการอัตราการกินไฟมันไม่ได้กินตลอดเวลา
อืม
มันก็จะกินไฟได้น้อยลงและที่สำคัญจอก็จะอยู่ได้นานขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ใช้สม่ำเสมอแถมเรื่องเรื่องเสียสายตาไม่มีเลยเพราะอย่างไฮเซ่นเราก็มีเทคโนโลยีรองรับถนอมดวงตาผู้ใช้อยู่แล้วเพราะเราเป็นห่วงอยู่แล้ว
อืม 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 อา
ก็ gotechandbeyond เหมือนเดิมเลยเพราะ
อา
ของเรานอกจากมี No Blue Light No Blue Light เนี่ยก็ลดแสงสีฟ้าเนาะ
อา อา การันตีด้วยสถาบัน ทู ไบรอัน ด้วย
ใช่เพื่อไม่ให้เราดูได้ทั้งกลางวันก็ได้กลางคืนก็ดีไม่ต้องเสียสายตาไม่ต้องกลัวตาพร่าไม่ต้องกลัวตาล้าไม่ต้องกลัวตาบอดสีดูได้เลยแถมยังเรายังใส่อย่าง
อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม
Picture Tuning อย่างเงี้ยนะครับชิป
อืมอืม
Pixel เอช ดี Engine
Pixel Tuning อาๆ
อ่าแล้วก็หลายๆอย่าง High View Engine อย่างเงี้ย
โอ้ เยอะมากเทคโนโลยี
ใช่ที่เกี่ยวกับภาพเพื่อเพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นทำมาเพื่อถนอมดวงตาเราทั้งสิ้นอ่าอืย่าง Pixel Tuning ทำทำทำงานยังไงเกลี่ยภาพให้ออกมาดีให้ออกมาเนียนทำให้ดูแล้วไม่
เออ อ ม อืม
เอ้ยมันคืออะไรไม่ต้องหรือ High View Engine ล้ำอีกสั่งงานแบบ
อืม ๆ ๆ อืม
เอ ไอ เลย
อืม
อ่าไม่ต้องมาคอยปรับสีปรับแสงปรับเคลื่อนไหวปรับให้หมด
อืมอืม
อ่าอย่าง Precision Color เนี่ยฮะอย่าง
อืม
Wide Color Gamut
อืม
อะไรหลายๆอย่างพวกนี้ก็คือล้วนแล้วแต่ทำมาเพื่อถนอมสายตาท่านทั้งสิ้นเลยเพื่อไม่ให้ท่านตาบอดสีสีเพี้ยนตาล้าปวดตา
อืม อืม อืม
ทำมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ฉะนั้นความเชื่อที่ว่าจอใหญ่เกินไปเสียสายตากินไฟเยอะเสียเร็วตัวนี้เป็นความเข้าใจผิดเลย
<coughs> อืม อืม อ๋อ เพราะฉะนั้นเลือกจอ ใหญ่จอเล็กจอขนาดไหนก็ได้แค่ขอให้คุณรู้สึกพึงพอใจกับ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 ขนาดจอที่คุณอยากจะดูเพราะว่าคุณซื้อไปเพื่อที่จะไป entertain ตัวเอง
ถูกครับ
เล่นเกมดูหนังเพราะฉะนั้นคุณอาจจะซื้อจอใหญ่ แปดสิบห้า นิ้ว ร้อย นิ้วก็ได้เอ๊ะตอนนี้เรามีแค่ แปดสิบห้า เนี่ยที่ใหญ่สุดเนาะ
แปดสิบห้า แล้วก็จริงๆเอ่อประมาณ คิว สอง จะมีร้อยหนึ่งร้อยนิ้วเป็นแอล
โอ้ โอ้
อี ดีเข้ามานะฮะ
โอ้ โอ
อ๋อ
้
ใหญ่มากนะครับ
แต่อันนี้ก็ต้องไปดูว่าบ้านคุณมีพื้นที่พอสำหรับที่จะแบบอ่าติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่อาจจะอาจจะถือคติที่ว่าซื้อทีวีก็เหมือนซื้อรถ เพราะว่า
อืม
ซื้อรถซื้อที่เราชอบซื้อที่เราถูกใจเพราะหนึ่งเราเป็นคนจ่ายตังค่างวดเนาะ
อืมอืม อืมครับ
ซื้อที่เราถูกใจซื้อที่เราชอบซื้อที่เราได้ใช้งานไม่ต้องไปฟังป้าข้างบ้านไม่ต้องไปฟังใครว่า
ครับ อืมอืม อืม อ่าจริงจริงจริง
ว่าเฮ้ยทำไมไม่เอายี่ห้อนั้นทำไมไม่เอากระบะไม่เอารถเก๋งไม่เอา
เออ
พี พีวี ไม่เอา เอส ยู
เออ
เราชอบเราซื้อเราจ่ายเงิน
เออเออ
ไม่ได้มีใครช่วยจ่ายเหมือนกันทีวีเหมือนกัน
เออ
เราจะซื้อเจ็ดสิบห้า ร้อยนิ้วห้าสิบห้าเราชอบขนาดเท่าไหร่เราชอบเล่นเกมซื้อใหญ่ๆสะใจดูหนังมันๆก็ซื้อไป
เออ อืม อืมอืม อืม
ดูในห้องเล็กๆไม่อยากได้ใหญ่มากอยากจะซื้อเนี่ยต่อให้ห้องใส่ห้าห้าได้แต่ฉันพอใจสิบสามก็ซื้อไป
อืม อืม อ
ไม่ต้องไปสนืใจใครเพราะท้ายที่สุดเราซื้อความสุขให้ตัวเอง
ม เพราะเราต้องอยู่กับมันนะเออเออ
ถูกความสุขของเราอย่าให้ใครมาเป็นส่วนผสมในการตัดสินใจ
อืม
ยกเว้นเมียนะครับ
อุ้ย
อันนี้อันนี้คือต้องต้องอาจอาจจะต้องรับฟังความคอมเมนต์ของเขานิดนึง
เออเออ อ่าเพราะเขาจะต้องอยู่กับเราด้วย
ใช่ครับอันนี้อันนี้คืออันนี้ผมอาจจะต้องวงเล็บนะว่า
อ่า เออ
ถ้าคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะต้องฟังเขาแต่ว่าไอ้พวกป้าข้างบ้านหรือนู่นนี่เนี่ยไม่ต้องไปฟังเยอะ
เออ เออ ครับ
นะครับไม่ต้องสนใจอันนี้คืออันนี้ขำๆนะแต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงนั่นแหละ
อืม เรื่องจริงเรื่องจริง
ใช่เรื่องเรื่องจริงนะครับอันนี้ก็อ่าอันนี้ก็เคลียร์เนาะจะได้แบบ
เอออ๋อ ครับ
เข้าใจกัน
อืม
ก็ตอนนี้ podcast อันนี้คือเราอาจจะเป็นการทดสอบนะครับนำร่องลองดูถ้าเกิดมีการตอบรับดีถ้าใครชอบถ้าลูกค้าชอบแบบนี้นะฮะชอบแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยหรือคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าท่านชอบแบบไหนเราก็จะได้โฟกัสแล้วก็พยายาม
อื ม อืม ครับ อืม อ่า
create ให้มันเยอะขึ้นนะครับเพื่อตอบโจทย์เพราะตอนนี้เราก็
อืม
ทำช่อง Hisense Channel มาเนี่ยเราก็ทำหลายๆด้านเลยเปิดตัวมาก็เรื่องการประชาสัมพันธ์ข่าวซึ่งเราก็
อืม อืม ครับ
จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆเดือนนะครับหรือไหนจะเป็น
ใช่ๆเออ
คิว แอนด์เอ ตอบปัญหาที่ลูกค้าซื้อไปแล้วมีปัญหาเราก็จะไปหาคำตอบมาให้หรือจะตอนนี้ก็จะเป็น
อืม เออ
podcast เป็นการคุยกันในเชิงปรึกษา
อืม
การใช้งานก็ได้หรือว่าจะซื้อแล้วลังเลอยู่บางทีไปโดนเซลล์ในห้างป้ายยามาแบรนด์นั้นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ก็ลองมาดูเราก่อนเพื่อเอาเป็นข้อมูลตั้งต้นเพื่อไปเปรียบเทียบได้จะได้ต่อยอดได้อ๋อเออเฮ้ยนี่คือความรู้
อืม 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 อืมอืม ครับ อืม
แล้วก็เดี๋ยวรอบๆหน้าผมเชื่อเลยว่าถ้าใครติดตามตลอดเนี่ยความรู้ทุนสินค้าในเครื่องใช้ไฟฟ้าของไฮเซนเนี่ยผมจะพยายามเอามาให้ทั้งเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเกล็ดที่คุณคิดไม่ถึงเกล็ดที่คุณยังไม่รู้มาเลย
อืม อืม แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าพอในปีนี้เนี่ยนี่ช่วงต้นปีนะ แล้วก็เอ่อ
ครับ
แน่นอนว่าเดี๋ยวต้องมีสินค้าใหม่ เตรียมเปิดตัวอย่างแน่นอน
อ่าใช่ใช่
ต้องติดตามเอาไว้ให้ดี เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมีข่าวคอยมาอัปเดตกันอย่างแน่นอน
ต้อง ถูกต้องครับทั้ง
เออ
อัปเดตด้วยทั้งรีวิวด้วยเห็นเห็นคุณโต้บอกไม่แน่อาจจะมี
อืม
unbox ด้วยถ้าเกิดว่า
อ่า
เอื้ออำนวยในส่วนของสต็อกและเวลา
อืม
เราอาจจะทำ unbox ด้วย
ครับ
อ่าต่อไปท่านไม่ต้องไปดู unbox เว็บต่างประเทศแล้วฮะเราดู unbox ในไทยได้เลย
เออ เออ
อ่าเราก็จะมีมาให้
จริงๆเราทำกันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราเราแค่แง้มไว้ก่อนว่า
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวรอติดตามกันได้อย่างแน่นอน
ใช่เราเราจะมีให้ท่านแบบอยากตามเราเรื่อย
ครับ อ่า เมื่อกี้พูดถึงข่าว ผมพูดถึงข่าวอัปเดตนิดนึงเป็นโปรโมชั่นนะฮะใน
ๆครับผม
ช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึงช่วงมีนาคมนี้นะฮะ กับ อ่า แคมเปญรับตรุษจีนนะฮะ
อ๋อ
ของไฮเซนที่ Big C เริ่มต้นแล้ววันนี้นะฮะ
อ๋อเริ่มวันนี้ นี่ อ๋อที่บิ๊กซี
ก็ใครนะครับที่ไปซื้อสินค้าที่ Big C เนี่ยนะ ซื้อไฮเซนเนี่ยนะฮะก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมีทั้งหมด สี่ เฮงเลยนะฮะ เฮงแรกจะเป็นเรื่องของราคาที่เป็นสินค้าพิเศษราคาลดสูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฮงที่สองนะฮะ จะเป็นเรื่องของ อ่า ส่วนลดเมื่อคุณซื้อครบในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อาจจะซื้อทีวีหรือซื้อตู้เย็นหรืออะไรอย่างเงี้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณก็จะได้ส่วนลดด้วย เออ
ได้ลดเบิ้ลไปอีกจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฮงสองได้ลดไปอีก
ใช่
โอ้โหเฮ้ย
แต่ว่าจะส่วนลดเนี่ยจะเก็บไว้ใช้ในรอบหน้านะ อ่า
อ๋อก็คือเหมือนว่าเป็น lucky draw ว่าซื้อปุ๊บแล้วได้ส่วนลดเพิ่มมาแต่เก็บเอาไปใช้ในครั้งต่อไป
ใช่ใช่
อ๋อก็ก็ดีนะก็ดีนะเผื่อเผื่อใครแบบซื้อของไม่ครบแต่ซื้อไปก่อน
อ่า เออ
แล้วค่อยมาซื้ออีกทีให้เหมือนแบบ
เออ เพราะแน่นอนว่าซื้อ คือเหมือนซื้อ ซื้อไป เขาอาจจะอยากชอบอันเนี้ย คือชอบอันเนี้ย ซื้อไปแล้วปุ๊บ แล้วก็อย่างน้อยมันมีอะไรติดไม้ติดมือไว้ก่อน แล้วครั้งต่อไปก็ใครที่เป็นแฟนๆที่แบบต้องมาช็อปที่
เออ อืม
Big C อันนี้ใช้ที่ Big C นะ
อืม
ก็เก็บไว้ใช้ต่อได้
อืม
และเฮงที่สามนะฮะจะเป็นนี่เลย
ครับ
ตรุษจีนก็ต้องนึกถึงเรื่องของการเสี่ยง ซี เอ็ม ซี
มีอย่าบอกนะว่า
เออ
เอาทีวีมาเขย่า
<coughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ก็มีเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ด้วยนะฮะ มูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาท ก็จะจะได้รับเป็น
อืม
เป็น กิฟต์การ์ดของทาง Big C ให้คุณเอาไว้ใช้ที่
อ๋อ ไปซื้อของในบิ๊กซีได้ด้วยแจกอีก
Big C ใช่ซื้ออะไรก็ได้ ใช่
ลดแถมแจกโอ้โห
เมื่อ เมื่อซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาทอ๋อ
อ่าอาจจะสินค้าของเราก็ หนึ่งหมื่น บาทอยู่แล้วแหละ ถึงหมื่น
ใช่
แล้วนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีผ่อนสูงสุด
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบแปด เดือนขออภัยครับ
แบ่งชำระได้อีก
เออ
ก็คือด้วยแบบว่าไม่ต้องมาคอยเป็นภาระหนัก ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
สบายๆ สิบแปดงวดสิบแปด
สิบแปดเดือน
เดือน
เออ
สบายไม่มีดอก
ไม่มีดอก ก็อันนี้ก็
โอ
จะเป็นแค่เฉพาะบางรุ่นนะฮะ
้
ก็ยังไงรายละเอียดต่างๆ เข้าไปเช็คได้ที่ Facebook ของ Hisense Thailand หรือจะเป็นทางหน้าเว็บไซต์นะฮะ ที่ เอ่อ hisense dot co dot th นั่นเองนะครับ
โอ้คนคิดแคมเปญนี้ฉลาดจริงๆนะ เพราะว่ามันแฝง
อ่า
gotechandbeyond อีกแล้ว
โอ้โหล้ำครับ
เพราะว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือนก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ แปดร้อย กว่าบาท
อืม
แบ่งเบาภาระไม่ต้องมาจ่ายเงินก้อนด้วยด้วยยุคนี้ด้วยคือแบบช่วยช่วยลด
เออ
save
ถูกต้อง
ค่าครองชีพให้ลูกค้าคิดคิด
ถูกต้อง
คิดแทนให้ลูกค้าเลยโอ้โห
ถูกต้อง เออ
ได้ใจได้ใจนะฮะ
เออ นะฮะอ่ะ
สุดยอด
นี่ก็เป็นโปรโมชั่นนะฮะ ที่มีกันยาวๆไปถึงช่วงมีนาคมเลยนะครับ
โหนาน
อ่า ใน Facebook ของเรานะฮะ เอ่อ มีข่าวสารต่างๆ คอยอัปเดต อย่าลืมไป follow กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะฮะ
อืม
เช็คเช่นเดียวกับช่องของ Hisense Thailand ทาง YouTube ด้วยนั่นเอง
ใช่ครับ Hisense ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดสับตะไคร้
เออ
นะครับ ต้องสับให้ละเอียดด้วยนะ
โอ้ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวไปต้มยำมันติดคอ ไม่ใช่ subscribe นะครับ
<sighs>
subscribe กดติดตามด้วย
ครับ
เพื่อได้รับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ
อืม
หรืออะไรอัปเดตใหม่ๆ ท่านจะรู้ก่อนใครเลย
ครับ
นะครับ อย่าลืมติดตามช่อง Hisense Channel นะครับกับผมและคุณตัวนะฮะ gotechandbeyond
อืม ครับ ครับ ครับ
ทุกๆวัน
ทุกๆวัน
ไหนไม่รู้นะฮะ
ทุกๆสัปดาห์นะฮะมีให้ได้ติดตามแน่นอน
ทุกๆสัปดาห์พูดผิดนะฮะ ทุกๆวันไหนของสัปดาห์นะครับ เพราะว่าช่วงช่วงนี้คือคิวแต่ละท่านตึงนะครับ
<laughs>
ต้องบอกว่าตึงแต่ว่าเราก็จะพยายามอัปเดตให้ทุกๆสัปดาห์
ตึงมากตึงมาก คือมีทุกอาทิตย์ รับรองว่ามีทุกอาทิตย์ แต่ยังไม่รับปากว่าวันไหน
ใช่ ใช่ติดตามให้เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอนำนำร่องสักพักอะไรลงตัวเราอาจจะมีการลงวันให้เป๊ะๆนะครับเผื่อใครจะได้แบบอ่ามารอดูนะฮะอย่าลืม
เออ ครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้าไม่ ไม่ ไม่แน่นะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามีไลฟ์กัน
อืม
อ่า เราจะมาไลฟ์กัน
<coughs> อ๋อมีเกริ่นไว้ด้วย
อ่า เราจะไลฟ์กัน พูดคุย รวบรวมเรื่องราวต่างๆ มานั่งพูดคุยกันแบบนี้แหละ เออ นะฮะ ทางช่อง YouTube ของ Hisense เนี่ยมาไลฟ์พูดคุยกัน ใครที่มีคำถาม ถามตอบกันสดๆเลย เอ
อ่าใครที่แบบเออผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์เฉพาะคำถามนะฮะ
อ อืม
<laughs> ไม่เอา
บางคำถามนะ
นะครับไม่เอาคำอื่นนะฮะ
เออ โอเค แค่คำถามนะ อ่ะเดี๋ยวติดตามกันว่าจะไลฟ์กันวันไหนหรือยังไง
ครับ อ่าเดี๋ยวเรามีประกาศไป
เออ นะฮะ อ่ะ วันนี้เวลาหมด หมดเวลาครับ ผมแล้วก็คุณไนท์นะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับ Hisense Thailand gotechandbeyond ครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม